ตัดภาพมา ที่โจทย์ครับ ข้อนี้ฮะสมมุติค่า x สอดคล้องกับสมการ สอดคล้องกับสมการ x บวก x กำลังลบหนึ่งเท่ากับห้า จงหาค่าของ x กำลังสี่บวก x กำลังลบสี่ นั่นเองนะโจทย์แนวนี้ เธอจะเจอเยอะมากเธอจะเจอบ่อยมากนั่นเองนะเราจะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ กำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครูนิดนึงเผื่อบางคนลืมครูเขียนไว้ด้านข้างนี่เอา เอาอันนี้เลยก็ได้ กำลังสองสมบูรณ์คืออย่างนี้ไง a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสอง ใช่ไหมแต่ถ้าตรงนี้เป็นลบ อันนี้ก็เป็นลบทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดใครสังเกตเวลาครูสอนเรื่องกำลังสองสมบูรณ์นี่กำลังสองสมบูรณ์นะฮะครูมักจะใช้คำว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง จะเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเหตุผลที่ครูเขียนแบบนี้เพราะว่าตัวแปรมันไม่จำเป็นต้องเป็น เอ บี มันอาจจะเป็น x y หรือเป็นอะไรได้หมดถ้านี้เป็นลบอันนี้ก็ใส่ลบเนี่ยนะสองอันคืออันเดียวกันนะครับ ตอนนี้ครูจะหยิบตรงนี้มาใช้ประโยชน์ครับ หยิบตรงนี้มาใช้ประโยชน์ ครูจะหยิบตรงนี้มาหยิบมาทั้งแผงครับ นั่นก็คือหยิบ x บวก x กำลังลบหนึ่ง เท่ากับห้ามา แล้วยกกำลังสอง ทั้งสองข้างแต่ อะไรดูนะฮะอีตัวนี้เขียนใหม่ได้ไหม ได้ นั่นคือ x บวกนี่นะฮะเราใช้กฎเลขยกกำลังค่ะ a กำลังลบ n จะเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ค่ะเราใช้กฎข้อนี้ค่ะ ใช้ให้เป็นนะฮะนี่กฎเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นอันนี้ x กำลังลบหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งส่วน x กำลังหนึ่งเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งไม่นิยมเขียนค่ะ ทั้งหมด ยกกำลังสองเท่ากับห้ากำลังสองห้ากับสองตัวได้เป็นยี่สิบห้าเอาเนี่ยถ้าเธอฟังไปจดไปนะครับ ฟังไปจดไป อย่าลืมนะฮะโจทย์ถามมา x กำลังสองบวก x กำลังลบสี่นะครับ นี่นะฮะดู เธอเทียบเอานะเทียบเอานะ เนี่ยถ้านักเรียนเทียบ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าคืออะไรล่ะ หน้าก็คือตัว x ไง หลังก็คือตัวนี้ หนึ่งส่วน x ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเธอก็ได้เป็น หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองคืออีตาเนี่ยยกกำลังสอง บวก สอง คูณ หน้าหน้าคือ x คูณหลังหลังก็คือหนึ่งส่วน x บวกกับหลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือหนึ่งส่วน x ทั้งหมดยกกำลังสอง และทั้งหมดเท่ากับยี่สิบห้าค่ะอะไรมีมีใครงงอะไรไหม มีใครงงไหมครับ ในถ้าไม่มี อ่ะ x กำลังสองเหมือนเดิม x ตัด x ค่ะ สองคูณหนึ่งได้สองบวกสอง บวกครับ หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง x กำลังสองก็ได้เป็น x กำลังสองแค่นี้ นี่ใช้กฎเลยยกกำลัง เท่ากับยี่สิบห้า เอาเขียนใหม่ เขียนใหม่นะครับ ครูเตะสองไปด้านขวามือไปลบเพราะฉะนั้นด้านซ้ายจะเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสองค่ะเท่ากับเตะสองไปลบก็ได้เป็น ยี่สิบสามเรียนได้แค่นี้ ในคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ง่ายนะเธอ เธอจำคำพูดครูให้ได้ ง่ายเวอร์ ทำไมครูต้องให้เหลือแค่ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสอง เพราะเมื่อกี้โจทย์มันมีคำว่า x กำลังสี่บวกกับ x กำลังลบสี่ใช่ไหมฮะเอาละเรียนนะตอนนี้ได้ละ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสองเท่ากับยี่สิบสามเธอตรงนี้เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะฮะ เรียนถ้าเสร็จแล้วครูขอขยับไปข้างบน ขอขยับไปข้างบน อ่ะหรือไม่ขยับดูนี่ สิ่งที่โจทย์สนใจคือตัวนี้ครับ นี่ จงหาค่าของตัวนี้ฮะ โจทย์ถามว่านี่มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนมันก็ง่ายไงเธอ ใช่ไหม ถามว่าทำไมมันง่ายล่ะ เธอดูครูจะทำอะไรกับมันเธอดู ครูก็จะ ยกกำลังสอง ใช่ไหมฮะ ครูจะยกกำลังสองตัวที่ครูหามาเมื่อกี้เพราะโจทย์ถามว่าอิตานีมีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ โจทย์ถามว่า x กำลังสี่บวก x กำลังลบสองลบสี่มีค่าเท่าไหร่เรียนฮะอิมิกี้เห็นไหมข้างล่างเมื่อกี้ ชืบมานะครับมานะครับมานะครับ นี่ จากตรงนี้นะครับเรียน เนี่ยจากตรงนี้ ยก กำลังสอง ทั้ง สองข้าง เพราะฉะนั้นเธอก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสอง ทั้งหมด ยกกำลังสองค่ะ เท่ากับอะไรก็เท่ากับยี่สิบสามกำลังสอง เห็นไหมทำอีกรอบหนึ่ง ทำอีกรอบหนึ่ง เรียนมันง่ายนะไม่ได้แปลว่ามันยากนะ นี่ ทำไมมันง่าย หน้าก็คือ x กำลังสอง หลังก็คือหนึ่งส่วน x กำลังสอง เพราะฉะนั้นเธอจะได้ว่าอะไรอ่ะ เขียนละเอียดเลยนะฮะ หน้ากำลังสอง บวกสองคูณ เขียนนี่แปลว่าคูณ หน้ากำลังสอง เออไม่ได้พูดผิด เอาใหม่ หน้าบวกหลังบวกกำลังสองจะเท่ากับ หน้ากำลังสอง เขียนถูกหรือยัง ถูกหรือยังครับ ยัง เพราะคำว่าหน้าคือ x กำลังสองไง มันยกกำลังสองมันต้องได้ตัวนี้ เห็นไหม หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองจะได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้า ก็คือตัวนี้ หลังหลังก็คือหนึ่ง ส่วน x กำลังสอง แล้วบวกกับหลัง หลังก็คือหนึ่งส่วน x กำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสองเธอไม่งงนะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ โอเคนะ เท่ากับเลยนะยี่สิบสามกำลังสองก็แปลว่ายี่สิบสามคูณยี่สิบสามได้เป็นห้าร้อยยี่สิบเก้า เธอแอบเห็นอะไรหรือยัง หรือยังไม่เห็น เห็นหรือยังครับบางคนเห็นแล้วนะเนี่ย อ่ะ ถ้าเห็นแล้วดึงดู เลขชี้กำลังซ้อนกันจับคูณกันฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น x กำลังสี่ x กำลังสอง x กำลังสองตัดชึบอันนี้ได้เป็นบวกสอง บวกกับหนึ่งกำลังสองนี่หนึ่ง x กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง เลขชี้กำลังซ้อนกันจับคูณกันก็ได้เป็น x ยกกำลังสี่ เท่ากับห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะ เธอเห็นแล้วใช่ไหมฮะ สิ่งที่โจทย์ต้องการเมื่อกี้โจทย์ต้องการว่า x กำลังสอง บวกหนึ่งส่วนเอาทุกคน x กำลังเท่าไหร่ครับ เรียนช่วยดูเนี่ย x กำลังสี่ บวกหนึ่งส่วน x กำลังสี่ ได้เท่าไหร่เธอก็เตะเลขสองไปลบ ห้าสองเก้าลบสองก็จะเหลือแค่แค่เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด answer แค่นี้แหละครับเรียน เออกูอัดคลิปอยู่ จดทันนะครับ ทันทุกคนเดี๋ยวลองสิ ครูขอขอให้